絆が壁を砕き、世界が変わる瞬間、僕を見て手を離さないで。
อ่ะไอแฮมโอโลโอยครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับจิตสุดใจจิวทีวีด้วยนะครับแล้วก็กราบสวัสดีโคจิระ Sword Art Online ทุกคนด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับหรือเกมที่ชื่อว่า Sword Art Online Elite Factor เองนะครับผมเนาะก็สำหรับ part นี้นะครับผมก็เข้าสู่ part ที่ สิบสี่ แล้วนะครับผมอ่า อ่ะก็สำหรับ part ที่แล้วนะครับผมทางเราก็ได้ทำการเปิดตู้ที่มีชื่อว่า Sword Art Online Progressive Scherzo of This Night เองนะครับผมเนาะก็ เป็นอ่า คลิปแรกของ Progressive part สองนะครับผมเนาะก็ตามที่เห็นก็คือทางเราเปิดไปไปเปิดไปประมาณสอง step นะครับไม่ได้ว่าเกมเหมือนแกล้งผมอะคือผมได้น้องยุยมาทั้งหมดประมาณสอง skill นะผู้ชมซึ่งแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะเกมมึงแกล้งกูได้กูเกมมึงแกล้งกูกูหลอยสัตว์เย็ดแม่คือแบบไอ้เหี้ยกูจะบ้าตายแบบ โอ้เหนื่อยใจนะครับเรียกว่าเหนื่อยใจจริงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้ หรือพูดเหมือนกันตู้คิริโตะอันนี้ก็เกอแดกเหมือนกันนะครับแต่ขอบคุณมากที่เข้ามาดูการปัจจุบันตอนนี้คนดูก็สองร้อยคนแล้วก็ผมก็ของมากจริงที่เข้ามาดูกันนะครับเมื่อก่อนอยากจะบอกว่าในการ ทำคลิปเจ้า Sword Art Online Elite Factor เนี่ยคือผมบอกเลยเมื่อก่อนคนดูเยอะคนดูน้อยมากแต่ว่าหลังจากที่ผม create ปกใหม่ก็ขอบคุณมากจริงๆที่เข้ามาดูกันนะครับอ่ะก็สำหรับ part นี้เป็น part ที่สิบสี่แล้วนะครับผมเนาะก็ตามที่เราเคยสัญญาเลยนะครับว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าทางเราเก็บเพชรครบเมื่อไหร่นะครับเราจะมาเปิด step ที่สามมันต่อเลยนะผมเนาะซึ่งตอนนี้ทางเราก็เก็บเพชรครบประมาณ สองพันห้าร้อย แล้วท่านผู้ชมอ่า อ่ะก็เดี๋ยวเรามาเปิด step ที่สามมันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะมา โอเค อ่ะแน่นอนระหว่างนี้นะครับก็รู้สึกว่ามีการอัปเดตเข้าใหม่ หลายๆอย่างเนาะเช่นมีอีเวนต์ใหม่มีกิจกรรมใหม่ blah blah และที่สำคัญนะครับผมมีตู้กาชาที่ด้วยคือตู้ฉลองวันแต่งงานของคิโตะกับอาสนะเองนะครับผมเนาะก็ใครที่จะเปิดก็ตามสะดวกท่านผู้ชมเลยแล้วก็รู้สึกว่ามันมันจะมีตู้หนึ่งเป็นตู้โรงเรียนใช่ไหมซึ่งแบบตู้นั้นผมอยากเปิดเหมือนกันนะนะครับแต่ว่าขอลงทุนกับ Progressive ก่อนละกันแล้วก็ค่อย ลงทุนกับตู้โรงเรียนนั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับมา เหมือนเดิมตู้นี้นะครับเป็นตู้สามสิบถ้าเกิดว่าเราเปิด เสร็จแล้วนะครับผมเนาะก็ถ้าเกิดว่าเราเปิด step ที่สามแล้วใช่ไหมรอบหน้ามันก็จะ รีใหม่มา มารอบที่หนึ่งในอะไรมานี้นี่เองนะครับผมเนาะอันนี้ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมถึงพูดลิ้นพันพอดี เพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับรอให้ย่อยสักพักหนึ่งแล้วก็ อยู่ดีนึกจะพูดก็พูดนะครับก็ลิ้นพันเลยก็ว่าได้ นั่นเองนะครับบอกกับเหนื่อยแปลกๆนะครับผมเนาะอ่ะก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับว่า step ที่ สามเราจะการันตีได้หน้าตู้หรือเปล่า นะครับโอเคท่านั้นก็มาเป็นกำลังใจด้วยกันนะครับผมเนาะแน่นอนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ผมก็ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับว่าเราจะ ได้อะไรนะครับโอเคมาสาม สอง หนึ่งไปครับ ส่วนตัวผมผมอยากได้สาม skill เนี่ยนะ อาโก้คิริโตะอาสึนะมิโตะไม่ค่อยอยากได้มันดูค่อนข้างธรรมดา โอเค skill แรกนะครับสีฟ้า skip ไป skill สอง ขวาน skill สาม buff skill นะครับ skill สาม skill สี่ หก skill ห้า เฮ้ยไม่คิดจอเลยเหรอ สีฟ้ารัวเลยอ่ะ skill ที่หก สีทองหน่อยไหม skill ที่หก buff skill อ่ะ skill ที่เจ็ด rapier นะครับมีโอกาสลุ้นอยู่นะครับ skill ที่เจ็ด rapier skill ที่แปด โล่ skill ที่เก้า ดาบเดียวนะครับ skill ที่เก้า โอ้นอก rate สิบ แล้วก็สิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นนะครับว่าการันตีเราจะได้อาวุธอะไรมาครับท่านผู้ชมสาม สอง หนึ่ง buff skill อาโก้ ขออาโก้ขออาโก้ ขออาโก้ยุยจังมาด้วยยุยจัง เออนี่แหละการันตีแน่นอน อ้าว เดี๋ยวนะ อ่า อาริออนเซน เหรอ เอ่อโอเคก็ก็ยังดีที่แบบเป็นเอ่อ awaken skill แบบเอ่อเป็น buff awaken skill ก็โอเคโอเค เพิ่มอะไรเนี่ยลด damage สิบเปอร์เซ็นต์ของธาตุมืดเหรอ และเพิ่มโจมตี elemental damage อีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ power โอ้ความสามารถก็ใช้ได้สรุปคือการันตีนะครับเราไม่ได้หน้าตู้แต่ว่าเราได้ skill ดีๆมาหนึ่งอันก็คือ skill อลิสออนเซนมานะครับถามว่าดีไหมมันก็ดีอยู่นะครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าเรา คาดหวังตัวตัวละครที่เป็น buff skill แบบ Awaken แต่ถามว่าได้มาจะได้ใช้ไหมปัจจุบันคือบางตัวได้มา ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ เดี๋ยวของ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 แคทรูปหนึ่งนะครับผมเนาะอ่ะโอเคก็นั้นก็ได้เวลาจบคลิปแล้วนะครับผมสำหรับการเปิดกาชาของตู้ Sword Art Online Progressive Scherzo of the Deep Night นั่นเองนะครับผมเนาะก็ตามที่บอกครับ เราเปิดแล้วเปิดเลยจะไม่มีการเปิดซ้ำเพราะด้วยความที่ว่าตู้นี้เป็นตู้ธรรมดาเนาะก็ถ้าเกิดไม่ได้ไม่ว่ากันนะครับผมไม่เป็นไรเพราะว่าผม อ่าจะรอ part สองก็ได้ผมผมไม่ว่าอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวมันก็มีตู้อื่นมาดักขายอยู่ดีใช่ไหมเช่นตู้ลูก art นั่นนู่นนี่ลูก art นู่นนู่นนั่นเลยมานี้เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ทำเหมือน Progressive part แรกแหละนะครับผมเนาะโอเคท่านผู้ชมนั้นก็ขอตัวจบคลิปเท่านี้นะครับไปละหอบหืดมากเลยตอนนี้นะครับไปละบ๊ายบาย see you ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมกันนะครับ ไปละ bye ขออีกรอบหนึ่ง